อ้าว ขาเท้าไม่ค่อยจะดีใส่เท้าแตะไม่ได้อะ ใส่เท้าแตะไม่ค่อยอยู่บนบนอะ
ไม่อยู่หรอก ไม่ใส่ดีกว่า
คือ ที่จริงผมอยากให้อยู่โรงพยาบาล โรงพยาบาลคลินิกอะไรเงี้ย
ฮะหนักน้ำก่อน เออหนูยกไหวหนูยกไป ได้ไหมเออหนูยกไป นี่อยู่ถังนึง
ใครจะยก
โอ้หุ่นดีวะ
มันเป็นนี่ไงพี่ มันเป็น
<laughs>
จมอยู่ป้า
เออถูกภาษาก็ไปพอดีเลย